ห้องเรียน KruKAN กิจกรรมกลางแจ้งกับ KruKAN สวัสดีค่ะเด็กๆ KruKAN เองนะคะ วันนี้ KruKAN ก็จะพาเด็กๆมาออกกำลังกายกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายหรือไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะคะ อบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกาย เริ่มจากหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้า 5 ที 1 2 3 4 5 ข้างหลัง 5 ที 1 2 3 4 5 แล้วหมุนเอวไปทางขวา 5 ที 1 2 3 4 5 ทางซ้ายอีก 5 ที 1 2 3 4 5 แล้วหมุนหัวเข่าทางขวา 5 ที 1 2 3 4 5 ทางซ้ายอีก 5 ที 1 2 3 4 5 อบอุ่นร่างกายเคลื่อนไหวก่อนออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเรา
สูงสูง
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาวพวกเราสูงสูง
พวกเราสูงสูง
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย อ อกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระต่ายว่องไว
ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหนึ่ง ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสอง ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสาม ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสี่ ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำห้า ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหก ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำเจ็ด ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล้วคล่องว่องไว
ออกกำลังกายกระโดดข้ามขวดน้ำ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ใช้แค่ขวดน้ำค่ะ ให้เด็กๆวางขวดน้ำในแนวนอนเรียงกันให้มีระยะห่างกันค่ะ จากนั้นเราจะกระโดดข้ามขวดน้ำทีละขวด เด็กๆต้องกระโดดด้วยความระมัดระวังนะคะ เสร็จแล้วกระโดดกลับไปจุดเริ่มต้นด้วยค่ะ สนุกไหมคะกิจกรรมออกกำลังกายในวันนี้ เด็กๆต้องออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ KruKAN ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย